หลวงพ่อเกษม เขมโก ผู้ไม่สะสมชื่อเสียง แต่เรื่องราวของท่านกลับโด่งดังไปทั่วประเทศ หลวงพ่อเกษมเขมโก เกิดเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ที่เมืองลำปาง ตั้งแต่วัยเยาว์ท่านมีใจศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า เมื่อบวชเป็นพระ ท่านเลือกทางแห่งแบบสมถะ กุฏิเพียงหลังเดียวไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวก ท่านพำนักอยู่ที่วัดสุสานไตรลักษณ์ ปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด หลวงพ่อเกษมปลุกเสกพระเครื่องและเครื่องรางศักดิ์สิทธิ์ เช่น เหรียญรูปเหมือน พระกิ่ง และตะกรุด หลายคนยืนยันว่า เมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย บางเรื่องเล่าว่าผู้ที่บูชาพระของท่านผ่านพ้นอุบัติเหตุ และโชคร้ายมาได้อย่างปาฏิหาริย์ ผู้คนจำนวนมากเชื่อว่าความศักดิ์สิทธิ์ของวัตถุมงคล มาจากบารมีที่หลวงพ่อเกษมได้สร้างสมจากการเพียรเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ทำให้ผู้คนมีความศรัทธาและเชื่อมั่นในพุทธคุณของท่าน แม้หลวงพ่อเกษมจะมรณภาพในปีพศ สองห้าสามเก้า แต่ส่วนร่างแก่ของท่านนั้นก็ยังความอัศจรรย์เนื่องจากไม่เน่าเปื่อยเหมือนอย่างสังขารทั่วไป และนี่คือเรื่องราวของหลวงพ่อเกษม เขมโก ผู้ไม่สะสมชื่อเสียง แต่เรื่องราวของท่านกลับโด่งดังไปทั่วประเทศ ท่านใดที่มีพระหลวงพ่อเกษมเขมโก ทางคู่หูดูโอดนปอน ยินดีรับเช่าตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักล้าน สนใจติดต่อร้านคู่หูดูโอดนปอนได้เลยครับ